สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ และแชร์ประสบการณ์เรื่องการรักษาสัตว์เลี้ยงของตนเองนะครับ ครับวันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ จากจังหวัดตากกลับนครนายก ก็คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็เลยว่าจะนำความรู้ข้างคอกที่มีอยู่สักเรื่องหนึ่งมาคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ แต่วันนี้ก็หน้าตาก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะติดด้วยเรื่องโควิดนะ <laughs> ก็ไม่ได้ไปร้านตัดผม แล้วก็โกนหนวดเองก็โกนไม่ได้ด้วยนะครับ มือไม่ไม่ถนัดครับ เพราะว่าถนัดข้างขวา ทีนี้ ข้างขวามาพิการ แล้วก็เลยทำงานโกนหนวดอะไรไม่สะดวกนะฮะ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ครับวันนี้จะนำเรื่องอ่าทำไมวัวถึงผสมติดยากนะครับทำไมวัวถึงผสมไม่ติดมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอ่าทุกวันนี้พองัวพี่น้องเนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี ผสมติดยากก็โทรติดต่อผมมาตลอด อาจจะมาซื้อชุดเหนี่ยวนำนะครับ จะมาซื้อชุดเหนี่ยวนำไปทำบ้าง อ่า งัวไม่กลับสัตว์ก็จะมาซื้อชุดเหนี่ยวนำไปทำบ้างนะครับ แต่อยากจะให้รู้สาเหตุก่อนนะครับ อยากจะเอาสาเหตุหลักๆมาพูดคุยก่อนว่าก่อนที่พี่น้องจะเสียเงินซื้อชุดเหนี่ยวนำไปทำเนี่ยครับ หาสาเหตุ อ่า ไปตัดที่ต้นเหตุของการไม่กลับสัตว์ก่อนดีกว่านะครับ อ่า เรื่อง เรื่อง เรื่องซื้อชุด เรื่องการซื้อขายเนี่ย ผมทำไม่อยาก ไม่อยากจะทำให้พี่น้องเสียเงินโดย โดยเปล่าประโยชน์นะครับ อยากจะให้ซื้อไปแล้วทำแล้วได้ผลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่า ผมขายชุดเหนี่ยวนำไปให้แล้ว พี่น้องไปทำแล้วก็ไม่ได้ผล เพราะว่าพี่น้องไม่ได้ตัดสาเหตุ <coughs> นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแก้ที่ต้นเหตุนะครับ เรามาทำที่ปลายเหตุ พอเรามาทำที่ปลายเหตุเนี่ยครับ มันจะติดยากมากนะครับ มันจะติดยากมาก ถึงแม้จะมีฮอร์โมนช่วยกระตุ้นฮอร์โมนดีขนาดไหนก็ไม่ติดฮะ แต่ประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ ฮอร์โมนดีขนาดไหนก็ไม่ติด ทำหมดเงินเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่ไปแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุเนี่ยผมพูดบ่อยมากในทุก อี พี ผมก็แทบจะพูดทุก อี พี แต่ว่าพี่น้องที่เข้ามาใหม่ หรือว่าพี่น้องที่เข้ามา เปิดช่องของผมใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ไปดูทุกๆ อี พี นะครับ อ่าก็เลยอยากจะพูดย้ำๆให้พี่น้องทราบว่า จากประสบการณ์ของผมเลยเนี่ยครับสัตว์ในคอกวัวควายในคอกผมเนี่ยในฟาร์มผมเนี่ย อ่าถ้า มันเป็นพยาธินะครับถ้ามันเป็นพยาธิเนี่ย ผสมติดยากมากครับเพราะร่างกายเขามีปัญหา นะครับพอร่างกายมีปัญหาเนี่ยสัตว์จะไม่มีฮอร์โมนไม่มี อ่าจะผลิตฮอร์โมน ที่จะทำให้กลับสัตว์หรือว่าที่จะทำให้ผสมติดเร็วเนี่ย ผสมติดง่ายเนี่ย มันจะทำ ไม่เสถียรครับในร่างกายจากที่ผมสังเกตดูนะครับ สมมุติว่าไม่สมมุตินะฮะเรื่องจริงเลยเล่าเรื่องจริงเลยจากประสบการณ์ของผมในในฟาร์มเองเนี่ยครับถ้าวัวตัวไหนเป็นพยาธิใบไม้ในตับหรือเป็นพยาธิในปอดนะครับ หรือว่าเป็น พยาธิชนิด รุนแรงนะฮะเป็นพยาธิใบไม้ในเส้นเลือดนะครับ ใบไม้ใบไม้ตับ ใบไม้มันมีสองมันมีไม่ใช่มีแต่ใบไม้ในตับนะครับในเส้นเลือดก็มีนะครับในเส้นเลือดก็มีแต่ทีนี้พอเป็นแล้วเนี่ยร่างกายสัตว์จะซูบผอมนะแล้วก็เลือดเลือดก็จะจาง นะครับเลือดจะจางและทีนี้ ยากมากครับที่จะทำให้ร่างกายสัตว์สมบูรณ์ร่างกายสัตว์ที่ที่ ที่จะกลับสัตว์ได้เนี่ยหรือที่จะมีฮอร์โมนทางเพศเนี่ย จะต้องสมบูรณ์นะครับจะต้องสมบูรณ์ร่างกายจะต้องไม่เป็นพยาธิถ้าเป็นพยาธิใบไม้ในตับหรือเป็นพยาธิในใบไม้ในเส้นเลือดแล้วเนี่ย หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์เลยผมบอกขอพูดเลยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าไม่ ไม่ได้ผลนะเรื่องเรื่องผสมเทียมไม่ได้ผลเรื่องผสมจริงก็ไม่ได้ผลเพราะเขากลับสัตว์ได้ก็ไม่เต็มที่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยที่พูดอยู่ประจำนะครับย้ำพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ประจำ คือพยาธิใบไม้เอ่อพยาธิเม็ดเลือดนะครับพยาธิเม็ดเลือดสำคัญมากเลยครับถ้าเป็นพยาธิเม็ดเลือดแล้วนี่อย่าหวังว่า อย่าหวังว่าสัตว์จะผสมติดหรือจะกลับสัตว์นะครับบางตัวกลับสัตว์ได้ก็ผสมไม่ติดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นยูเรียพลาสมา หรือ อะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับพยาธิ จะผสมไม่ติดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็บางตัวก็จะไม่กลับสัตว์เลยวัวสาวก็จะไม่กลับสัตว์เลย บางทีท่านอาจจะ แย้งว่าเอ๊ะร่างกายก็สมบูรณ์ดีอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็นพยาธิได้ยังไง มันไม่ได้ แสดงอาการให้เราเห็นนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีก็ก็ไม่ได้มีความหมายว่าจะไม่มีพยาธินะครับพยาธิเนี่ยพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมันก็เกิดได้ตลอดเวลาจากวัวที่กินนะอ่ากินพืชกินหญ้า เป็นอาหารนะครับแล้วก็พยาพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้ามันมี พวกปรสิตหรือสัตว์เลี้ยงหรือพวกแมลงแมลงรบกวนสัตว์กินเลือดเนี่ยครับมากินเลือดสัตว์ของท่านมันก็จะทิ้งเชื้อโรคเอาไว้นะครับทิ้งเชื้อโรคเอาไว้เชื้อโรคตัวนี้เรียกว่าพยาธิพยาธิเม็ดเลือดนะครับอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองทบทวนดูนะครับลองดูนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยท่านเคยถ่ายพยาธิประจำไหม แล้วร่างกายมันสู้ผอมไหมผอมเกินไปก็ถ้าผอมเกินไป ถ้าเกิดจากการอดอาหารหรือแต่ไม่มีพยาธิก็สามารถผสมได้นะครับสามารถ แต่ก็สุขภาพลูกลูกที่ออกมาก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็อยากจะให้เลี้ยงให้สมบูรณ์สักหน่อยแต่ในกรณีที่อ้วนนะครับอ้วนก็ต้องถ่ายพยาธิทุกๆหกเดือนนะครับ นะทุกๆหกเดือนให้ใช้ยาถ่ายพยาธิ ประเภทใบไม้ในตับเราก็ใช้ยาถ่ายพยาธิของนอกนะครับให้ใช้ไอโวแม็กเอฟของนอกนะ ส่วนพยาธิใบ พยาธิ เม็ดเลือดนะครับพยาธิเม็ดเลือดก็ให้ใช้ยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดนะครับให้ไปศึกษาดูเอาเองเนื่องจากผมเองผมไม่ได้เป็นนายสัตวแพทย์นะครับ แชร์จากประสบการณ์ตรงของผมเองที่อยู่ในฟาร์มผมไม่ใช่นายสัตวแพทย์นะครับต้องออกตัวก่อนผมจะบอกชื่อยาให้พี่น้องไปไปไม่ได้นะครับมันผิดหลักการของ ของ ของแพทยสภานะครับ ผมเองไม่มีหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอก ว่าให้ฉีดยายังไง รักษายาตัวไหนนะครับแต่ยารวมๆที่เรารู้ๆกันทั่วไปก็บอกได้ว่า ไอโอแม็ก เอฟ นะครับก็ให้ท่านไปหาใช้กันนะฮะ เพื่อฆ่าพยาธิใบไม้ในตับหรือ พวกพยาธิในปอดอะไรพวกนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าให้ถ่ายครบ นะแล้วก็พยาธิอีกชนิดหนึ่งในเมื่อเราจับวัวแล้วเราถ่ายแล้วก็พยาธิชนิด ในในลำไส้นะครับพวกตัวตืดเส้นด้ายปากขอตัวกลมพวกนี้นะก็ต้องใช้ยาชนิดกินเท่านั้นชนิดกินก็มีหลายอย่างนะครับก็มีหลายอย่างก็ เป็นประเภทผงก็ใช้ได้ เป็นเม็ดก็ใช้ได้เป็นน้ำก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่ให้ท่านไปศึกษาดูนะครับ ให้ท่านไปศึกษาดู เรื่องการซื้อชุดเหนี่ยวนำไปเนี่ย ก็ยินดีนะครับยินดีจะขายให้แต่ถ้าร่างกายสัตว์ของท่านไม่สมบูรณ์เป็นพยาธิอยู่ผมบอกได้เลยว่าท่านเสียเงินเปล่าประโยชน์ครับ เงินผมก็อยากจะได้นะครับแต่ เอาเงินพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วผมก็อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ผลเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างน้อยๆไม่ได้เลยก็ขอให้ได้สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้เต็มร้อยก็ขอแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่หรือมือเก่าก็ตามแต่ก่อนที่จะท้อใจขายวัวทิ้งไปนะครับก็ลองทำดูนะครับลองทำดูเพราะว่าวัวควายสัตว์เลี้ยงเนี่ยสำคัญที่สุดคือยาถ่ายพยาธิครับยาบำรุงเอยยารักษาเอยเนี่ย ไม่จำเป็นครับถ้าท่านถ่ายพยาธิปกติถ่ายพยาธิดีดูแลสุขภาพเรื่องพยาธิดีนะครับ ผมก็กล้ารับประกันเลยว่าพยาธิมีส่วนมากๆกับการผสมไม่ติดของวัวควายแพะแกะนะครับของสัตว์เลี้ยงพูดตรงๆเลยนะฮะจากประสบการณ์เนี่ยถ้าวัวควายเป็นพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยผสมเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับอพอผม ผสมไม่ติดแล้วก็ยังไม่กลับสัตว์ด้วยบางตัวไม่กลับสัตว์พอผมไปแก้เรื่องพยาธิปุ๊บผมถ่ายพยาธิครบวงจรซึ่งผมจะเรียกอยู่ประจำว่าถ่ายพยาธิชุดใหญ่ ตามสูตรของผมนะฮะตามภาษาของผมผมจะเรียกว่าถ่ายพยาธิชุดใหญ่ นะครับไอ้ไม่มีศัพท์นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครบัญญัตินะครับ ไม่มีในในสารบบร้านขายยานะฮะซึ่งผมเองผมตั้งขึ้นมาเองด้วยความคิดที่ว่าเออถ่ายแล้วก็ไหนๆก็หลายอย่างแล้วก็เรียกว่าชุดใหญ่เสียเลยอ่าเกิดจาก เกิดจากตัวผมเองเป็นโรคเบาหวานไปหาหมอหมอบอกว่าต้องรักษาชุดใหญ่พอรักษาชุดใหญ่ผมถามว่าหมอจะทำอะไรบ้างหมอบอกว่าเอ็กซเรย์ดูหมดนะฮะต้องตรวจเลือดชุดใหญ่ต้องดูหมดว่าเลือดมีโรคอะไรบ้างเบาหวานความดันหัวใจอะไรเงี้ยนะฮะก็ ผมก็เลยเอามาใช้กับเรื่องถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะครับ นะก็ฝากพี่น้องไว้นะครับวันนี้ ระหว่างเดินทางก็ อาจจะภาพเสียงหรือว่าอะไรก็คงจะไม่ ดีนักนะครับไม่ดีนักแต่ก็อยากจะเอาสาระมากกว่านะฮะมาคุยกับพี่น้องว่ากลับไปดูนะครับก่อนที่จะซื้อชุดเหนี่ยวนำไปทำ ขอให้พี่น้องดูเรื่องพยาธิก่อนนะครับดูพยาธิให้ดีว่าเราถ่ายพยาธิหรือยังถ้าพี่น้องท่านใดไม่เข้าใจที่ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าดูทุก อี พี ผมไม่เข้าใจนะว่าอยากจะทราบรายละเอียด นะครับให้โทรมาคุยได้นะครับยินดียินดีรับสายทุกๆท่านนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งอ่าไม่ใช่ขอโทษทีครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สองอ่าศูนย์ แปด หนึ่งเป็นเบอร์หน้าร้านของภรรยานะฮะ หลงแล้วจะเช้านี้ นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สองนะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือเกี่ยวกับการเลี้ยงดูว่ามันมันเอ่อเจอประสบปัญหาอะไรหรือจะโทรมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังก็ยินดีนะครับ ช่วง ช่วงต่อไปนี้ผมก็จะว่างตลอดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้ไม่ค่อยว่างเพราะว่าจัดของย้ายของเคลื่อนย้ายของจากตาก กลับมาบ้านนครนายกนะฮะ ก็จะไม่ค่อยว่างตอบโทรศัพท์พี่น้องเท่าไหร่แต่ต่อไปนี้ก็จะว่างตลอดนะครับก็มีอะไรก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ นะครับขอย้ำนะครับเรื่องพยาธิพี่น้องไปดูสุขภาพสัตว์พี่น้องให้ดีนะครับถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยนะฮะแล้วค่อยซื้อชุดเหนี่ยวนำไปทำแล้วรับรองว่าได้ผลนะได้ผลผมทำของผมมาผมเองเป็นคนจับสัตว์ไม่เป็นนะครับผมบอกตรงๆว่าผมจับสัตว์ไม่เป็นแล้วไม่มีเวลา จะมานั่งจับสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมใช้ เหนี่ยวนำผสมเทียมหมดนะฮะ การันตีว่าใช้แล้วได้ผลจริงๆนะถึงแม้ว่าบริษัท เหนี่ยวชุดเหนี่ยวนำเนี่ยจะไม่ได้เป็น ไม่ไม่ใช่เป็นของผมเองนะครับผมเองอ่าก็เอามา ทางบริษัทให้สิทธิ์ ผมเป็นตัวแทนขายนะครับ ก็ผมก็ขายราคาเท่ากับบริษัทนั่นแหละครับ ก็ขายเท่ากับบริษัท ถ้าพี่น้องสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับที่ร้านซันดายาสัตว์นะครับก็ที่เบอร์โทรผมนี่แหละครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง นะหรือจะสั่งซื้อหน้าร้านโดยตรงก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับเจ๊ปิ๋วนะครับเบอร์เจ๊ปิ๋วหน้าร้านเจ๊ปิ๋วคนสวย นะ ครับก็ นะครับมี วันนี้ก็คิดว่าคงจะย้ำเรื่องเดียวนะฮะผมอยากจะย้ำให้พี่น้องไม่อยากจะพูดหลายเรื่องขอย้ำเรื่องพยาธินะครับอันนี้ย้ำจริงๆฮะเพราะว่ามันไม่ใช่สำคัญแต่เรื่องผสมอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นพยาธิแล้วทุกวันนี้ผมรับโทรศัพท์นี่เรื่องพยาธิล้วนๆเลยครับที่ป่วย <laughs> นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกันแชร์ นะครับกดแชร์กดไลค์ ส่งต่อๆกันไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่อง คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปนะครับเนาะจนกว่าจะเลิกเลี้ยงกันไปแต่ละฝ่ายส่วนตัวผมเองถึงแม้จะพิการก็ยังเลี้ยงนะครับยิ่งต่อไปหน้านี้ ต่อไปโอกาสหน้านี้คือจะเลี้ยงแบบเต็มที่นะครับจะเพิ่มปริมาณเรื่อยๆนะครับฝากช่องซันดาฟาร์มไว้ในอ้อมใจพี่น้องเกษตรกรและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ